สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Cycling Story ในช่วงของ Cycling Idol ในช่วงนี้เราจะพาไปรู้จักนักปั่นจักรยานที่มีชื่อเสียง ใน EP นี้ผมจะพาไปรู้จัก Primoz Roglic ปัจจุบัน Primoz Roglic อายุ 32 ปีเกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 1989 Primoz Roglic เติบโตขึ้นมาในเมืองเล็กๆของคิสโลแวกซึ่งเป็นชุมชนเหมืองถ่านหิน ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในเทือกเขาตอนกลางของสโลเวเนีย ซึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยมในชุมชนนี้ก็คือการกระโดดสกี และก็ยังเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมที่สุดของประเทศ ส่งผลให้ Primoz Roglic เขาหลงใหลในการกระโดดสกีเป็นอย่างมาก และเมื่อเขาอายุ 16 ปีเขาติดทีมชาติสโลเวเนีย เขาอยู่ในทีมสโลเวเนีย 4 คนที่ได้รับเหรียญทองแดงจากการแข่งขันรุ่นจูเนียร์ชิงแชมป์โลกในปี 2006 หลังจากนั้น 1 ปีเขาก็เข้าร่วมการแข่งขันสกี flying ที่จัดขึ้นระหว่างพรมแดนอิตาลีและออสเตรีย ในขณะที่ Primoz Roglic ทำการแข่งขันจังหวะที่เขากระโดดผิดแล้วก็หมุนตัวในอากาศ ตกลงบนทางน้ำแข็งทำให้เขาถูกส่งตัวโรงพยาบาลโดยที่ไม่ได้สติ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นหลายๆ คนก็คงคิดว่า Primoz Roglic คงไม่ได้กลับมาเข้าร่วมการแข่งขันสกีอีกครั้ง เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงพอสมควร ในอุบัติเหตุครั้งนั้นเขาไม่มีกระดูกที่หักร้ายแรงมีเพียงแค่เลือดออกในสมองเล็กน้อย และนั่นก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของอาชีพการกระโดดสกีของ Primoz Roglic และเขาก็กลับมากระโดดสกีอีกครั้ง และก็ประสบความสำเร็จพอสมควรในการแข่งขันกระโดดสกีระดับโลก แต่เมื่อเขาอายุ 20 ปีเขามองว่าเขาไม่ได้อยู่ในระดับนักกระโดดสกีที่เก่งที่สุดในโลกเขาเลยตัดสินใจเปลี่ยนกีฬา และในปี 2011 Primoz Roglic เขาตัดสินใจซื้อจักรยานคันแรกเพื่อลงการแข่งขันไตรกีฬา เขาทำผลงานได้ดีและในปี 2012 เขาได้เซ็นสัญญากับทีม UCI Continental ของทีม Adria Mobil ซึ่งบริหารงานโดยบล็อกแดนฟิงซึ่งเป็นผู้จัดงานทัวร์ออฟสโลเวเนีย ในฤดูกาลแรกของ Primoz Roglic เขาได้เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศอิตาลี ออสเตรีย สโลวาเกีย และดูไบ อันดับที่ดีที่สุดเขาคืออันดับที่ 10 จาก 17 คนที่เข้าเส้นชัย และในปี 2014 Primoz Roglic เขาสามารถคว้าแชมป์ที่ทัวร์ออฟอาเซอร์ไบจัน และก็แชมป์ที่โครเอเชียสโลเวเนียทำให้เอเดียนฟิงบอกว่า Primoz Roglic มีบางอย่างที่พิเศษที่เขาสามารถคว้าแชมป์ได้ หลังจากนั้นไม่นานมีทีมลอตโต้ NL ยัมโบติดต่อ Primoz Roglic เข้ามาเพื่อให้เขาเข้าร่วมทีม และก็เข้าร่วมการแข่งขันกับทีมลอตโต้ NL ยัมโบเป็นต้นมา ในปี 2016 Primoz Roglic เขาสามารถคว้าอันดับ 3 จาก 2 รายการที่เป็น World Tour ในปี 2017 Primoz Roglic เข้าร่วมการแข่งขันรายการทัวร์เดอฟรองซ์ซึ่งเป็นรายการจักรยานที่เก่าแก่ที่สุดของโลก และเขาคว้าแชมป์ใน stage ที่ 17 และเขาก็ยังเป็นคนแรกที่คว้าแชมป์ stage ในรายการทัวร์เดอฟรองซ์ของทีมชาติสโลเวเนีย ดูเหมือนว่าผลงานของ Primoz Roglic จะดีวันดีคืนในปี 2018 เขาสามารถคว้าแชมป์ใน stage ที่ 19 ของรายการทัวร์เดอฟรองซ์และในปีถัดมาปี 2019 เขาสามารถคว้าแชมป์จักรยานรายการบูเอต้าเอสปานาซึ่งเป็นรายการจักรยานระดับแกรนด์ทัวร์ที่ประเทศสเปน รวมไปถึงตำแหน่งเจ้าแห่งการสปรินต์และนี่คือแชมป์แรกของ Primoz Roglic ระดับแกรนด์ทัวร์ในปี 2020 Primoz Roglic ยังสามารถป้องกันแชมป์ที่บูเอต้าเอสปานาและยังคว้าแชมป์ในตำแหน่งเจ้าแห่งการสปรินต์ในปี 2021 Primoz Roglic สามารถคว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติสโลเวเนีย ในจักรยานประเภท Time Trial และในเดือนกันยายนในปีที่ผ่านมาปี 2021 ใครจะรู้ว่า Primoz Roglic จะสามารถคว้าแชมป์ในรายการ Vuelta España เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน และเรามาติดตามผลงานของ Primoz Roglic ในปี 2022 นี้ว่าจะสามารถคว้าแชมป์รายการ Vuelta España เป็นปีที่ 4 ติดต่อกันหรือไม่ และนี่คือเรื่องราวของนักปั่นจักรยานที่ทาง Cycling Story นำมาฝากในช่วง Cycling Idol วันนี้ Cycling Story ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ